เริ่มจะหมดแรงกันแล้วนะ เอาไปเลย นำไปเร็วๆ มัคคุเทศก์ไป
ค่ะ
วิ่งไปวิ่งไป
ไม่วิ่งมาเดินแล้ว แนะนำชื่อฉีดยาบ้าโดยที่ เย้ถึงแล้ว ข้างบนนี้
เจ้าหน้าที่
คนเดิมนั่นแหละ
ที่มาอำนวยความสะดวกให้เรา เราเจอกันครั้งก่อนแล้ว
อ่ะ
เราขึ้นมาจากจุดชมวิวด้านล่างเมื่อกี้ขึ้นมานิดเดียวเอง ประมาณสัก100 เมตร
ร้อยมี
ก็จะถึงจุดชมวิวที่ สวย ไม่แพ้ที่อโยเวง
ฝั่งนู้นก็หมกเต็มแต่ว่าฝั่ง
สวัสดีครับ
แถวฝั่งนี้เห็น
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งสวัสดีนี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทะเลหมอกจาระกางา
ครับผม
ข้างล่างก็จะลงไปได้เป็นหินหน้าผาข้างล่าง มองเห็นได้ชัดเจน
<laughs>
อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้สวยนี่อยู่กับถ่ายรูปกับป้ายนี่เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้มา
ทะเลหมอก
มาเดี๋ยวผมจะให้ พี่ถ่ายให้เร็ว
นี่แหละครับ ความสวยงามของเบตง
ครับ
อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองด้วยสะดวกนะครับนี่ขนาดพวกเราวิ่งกันมานะครับยังมาถึงได้ ไม่ต้องไปไกลถึงอโยเวง หมอกที่นี่ จะอยู่กันนานนะครับถ้าดูจาก
สภาพเลย
สภาพในวันนี้แล้วเนี่ย ความแตกต่างของ ทะเลหมอกที่นี่กับภาคอื่น ที่นี่ทะเลหมอกจะมีให้ชมกันนานต่อวัน นะครับเฉลี่ยแล้วต่อวันนานมาก ถ้าเป็นภาคอื่นเนี่ย สายหน่อยหมอกก็จะหายหมด
เหนื่อยไหมวันนี้ เหนื่อยไหมเฮ้ย มาวันแรกกับมาวันที่สองเป็นไงบ้าง วันแรกเหมือนกันเหรอ มาวันที่สองไม่เหนื่อย <laughs> มา
จากตรงนี้เราขึ้นไปอีกนิดนึง อีกนิดเดียวจริงๆข้างบน ก็จะมีจุดชมอีกจุดหนึ่ง
ถ้าขึ้นมาอย่าขึ้นทางนี้ได้ขึ้นทางนู้น
เป็น ครับครับอ้าวนำไปเลยลูก
เป็นแมงมุมเต็มเลย
ใยแมงมุม ใยแมงมุมที่มี ละอองหมอกจับอยู่นะครับ
นี่ค่ะ จุดชมวิวที่สูงที่สุด 1,557 ฟุต
เอา
นับจากระดับน้ำทะเล
present เลยลูก present เลยอะ
จุดชมวิว ที่สูงที่สุด
ไหนตรงไหนคะ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะ
นี่ สูง 1,557 ฟุตถ้าวัดจากระดับน้ำทะเล ขึ้นมา ระยะทาง จากทางบนเขาขึ้นมาที่นี่ก็ประมาณ4 กิโลกว่า
4 กิโลนิดๆเนาะลูกเนาะ นี่นะครับวันนี้หมอกหนาแน่นมาก นะครับเรามองไม่เห็นตัวเมืองเลยนะครับนี่คือจุดข้างหน้านี่ครับ คืออำเภอเบตงตัวเมืองอำเภอเบตงนะครับแต่เราไม่เห็นเลย ความหนาแน่นของหมอกบังหมดนะครับ ข้างบนนี้สามารถมองได้360 องศา อ่ะ พรีเซนเตอร์ไม่วันนี้ไม่ present อะไรเลย นี่แหละครับ360 องศา จริงๆ สำหรับใครที่มาเบตงแล้ว อยากจะมาที่นี่นะครับ ติดต่อได้นะครับที่ศูนย์ บริการของเจ้าหน้าที่จาเราะกางา จะมีเจ้าหน้าที่พา ขึ้นมานะครับ สำหรับสายวิ่ง สายเทรลที่มาเที่ยวแล้ว ถ้าพารองเท้ามาด้วย นะครับยินดีมากเลยนะครับยินดีมาก เพราะมันเป็นระยะที่ไม่ไกล แล้วก็ได้ feel ของการวิ่ง trail ไปในตัวด้วย จาก สนามฟุตบอลเบตงมาที่นี่ ผมจับระยะทางได้ประมาณ 4.15 กิโลนะครับ <coughs> Average gain 154 เมตร นะครับไม่ยาก แล้วก็ไม่ง่าย
ไม่ไง
สำหรับสายวิ่งเทรลนะครับ คือชิวๆว่างั้นเถอะถ้าคนที่เคยวิ่งเทรลมาแล้ว นะครับ เป็นจุดที่ น่ามาลอง แล้วก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่มา ถือได้ว่ามาวิ่งเทรลในเบตงก็แล้วกัน นะครับนี่เลยครับความสวยงามของ ที่นี่ วันนี้เราก็คง จบกันตรง จุดสูงสุดของตรงนี้ เราก็คงต้องมาบ่อยๆละ ถ้าใครชอบให้กด
ไลค์
ถ้
ใช่
าใช่
ให้กด แชร์
กดแชร์
อย่าลืม กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับเรา จะมี <coughs> อะไรมาให้ ชมกัน ตลอดต่อเนื่องกันไป บางทีอาจจะนานๆครั้ง ก็แล้วแต่อารมณ์ <laughs> โอเคสวัสดีครับ